สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่อง อีฟวีน Channel สอง กันอีกแล้วนะคะ อ่ะ โอเค หลังจากที่ไปล่าเซเว่นมาตั้งนาน ก็ อีฟเนี่ยอาศัยเข้าไปเอานะ พอเขามีรถมอเตอร์ไซค์มาก็อาศัยเข้าไปเอา ก็พาไปเอานั่นแหละ พาไปเซเว่น พาไปเอา ไปเซเว่นพาไปเอา เออ ก็เหมือนกันนั่นแหละ อ่า หลังจากที่ไปล่าเซเว่นมานะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ อย่างแรกเลย ซันสแน็ค ไม่รู้สิ ก็เลยหยิบมา หลายๆคนอาจจะเคยกิน มันก็อร่อยอยู่นะ ต่อมา เป็น อ๋อ ดิวรี่ นี่ไง ก็จะมีหลากหลายรสเลย อันนี้ก็จะเป็นรสอะไรวะ สับปะรด อ่า มีกลิ่นสตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ มิกเบอรี่นะคะ สามารถหาสั่งซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะทุกคน ต่อมานะคะ ก็จะเป็นคุกกี้ อันเนี้ย อันเนี้ย เห็นมาสักพักแล้วแหละ มันมี มันมี มันมีอีก สีแดง มันมีอีกนะ มันมีสีแดงด้วย ห่อสีแดงด้วย อืม แต่ไม่ได้หยิบมานะคะ ก็จะเป็นพวกธัญพืชนั่นแหละเนาะ ก็แบบนี้นะ ห่อ ห่อละสิบเก้าบาทค่ะ ลองหาซื้อกินดูนะ ก็จะมาแบบเป็นทรงแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวก่อนนะทุกคน เอาทีละ เอาทีละสเต็ปนะ ก็แบบนี้นะคะทุกคน สามารถหาสั่งซื้อได้นะ สิบเก้าบาท ต่อมานะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นธัญพืชเหมือนกันนะ แบบนี้เลย อันนี้ห่อละยี่สิบ อันนี้ห่อละยี่สิบ ก็สิบบาท จำไม่ จำ จำไม่ได้อะ มันจะน่าจะสิบบาทอ่ะ อืม อันนี้ก็จะเป็นรสอัน มินิอัลมอนด์คุกกี้ผสมธัญพืชและแคนเบอรี่กลิ่นสตรอเบอรี่ อันนี้ก็จะเป็น อ่า รสแคนเบอรี่ white chocolate สูตรไม่เติมน้ำตาลนะคะ จริงๆมัน มันจะมีอีกห่อหนึ่งก็ ก็จะคล้ายจะเป็นช็อกโกแลตนั่นแหละ ยี่ ยี่สิบบาท หาซื้อกันเอานะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นนมแบบนี้เลย อีฟซื้อมาห้ากล่อง พอดีจังหวะที่ จะเอาเป็นแพ็ค มันก็ขึ้นราคา มันก็เลือกไม่ได้ว่าจะเอาจะเอากล่องแบบไหน จะเอาเอาแพ็คแบบไหนดี ราคามัน ขึ้นน่ะ ก็เลยเอาแบบนี้ดีกว่า กล่องละสิบบาทเองสูตรหวานน้อย ว่าว่ากันไปนะ ปิดท้ายด้วยเลย เป๊ปซี่ ใครไม่ร้อนไม่รู้แต่อีฟร้อนนะคะทุกคนค่ะ สำหรับของรีวิวก็มีแค่นี้นะคะทุกคนค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องของ อีฟ วีน ชาแนล สอง กันด้วยนะคะทุกคนค่ะ รับรองว่าจะไม่พลาดค่ะ